Let me down. Let me down. I got secrets, hard to keep 'em, but I can shut my mouth. I've been quiet, I hate lying, but I can't figure you out. I've been hiding all my emotions in the dark where no one's allowed. I've been fighting all, I've been frozen. Keep my feelings close so they can't get out. What if I just told you I wanted you to be all mine? Would you come around? What if I just told you I loved you? If
ก็เก็บรายละเอียดเป็นที่สมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ Isuzu มิว เซเว่น Activo คันนี้นะคะ เป็นรถปี สองพันเจ็ด นะคะ จะเป็นสีแชมเปญออกบอลบอลทองนะคะ ทูโทนค่ะ จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ อันนี้เป็นรถมือเดียวจากป้ายแดงค่ะ เลขไมล์ก็ประมาณแสนกว่า เดี๋ยวจะถ่ายทำให้ดูที่หน้าปัดรถอีกทีหนึ่งนะคะ ก็อันนี้เป็นการสรุปรีวิวมาให้ดูที่ตัวรถแบบสมบูรณ์แบบให้ชมก่อนนะคะส่วนในเรื่องของที่มาที่ไปของรถแล้วก็ story อะไรต่างๆ เดี๋ยวจะมีให้ชมเรียบเรียงให้ดูอีกทีหนึ่งก็คือจะเป็นคลิป story แบบยาวนะคะอ่าแต่ตอนนี้รถเสร็จสรรพสมบูรณ์แล้วนะคะ เพราะว่ามี เอฟ ซี หลายท่านก็รอคอยแล้วก็ไถ่ถามกันอย่างมาต่อเนื่องเลยให้ชมในส่วนของภายในนะคะอ่าภายในก็ทำการผ่านการทำการสปาแล้วเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะเป็นเกียร์ธรรมดาค่ะนะคะ ระบบโฟอะไรต่างๆ ก็คือใช้ได้ปกตินะคะ ก็รถคันนี้ได้มีการไปทดสอบในเรื่องของระบบโฟมาแล้วนะคะ ทดสอบกันตอนที่ไปโอนน่ะค่ะ ก็คือตอนที่ซื้อมานะคะ ทดสอบกันที่กรมขนส่งทางบกเลยนะคะ ตอนที่เราขับรถกลับมานะคะ นี้อ่ะให้ดูด้านในนะคะ โอเค ภายในของเขาก็คือจะเป็นสีครีมเบจนะคะ อันนี้เราผ่านการทำคาสปามาแล้วนะคะ สะอาดเอี่ยมเลยนะคะ ดูข้างในค่ะ สภาพสมบูรณ์แบบสวยงามมากๆเลยนะคะ ภายในสีครีม สะอาดปิ๊งตามนี้ค่ะ ส่วนเรื่องโครงสร้างของตัวถังรถต่างๆนะคะ ก็ได้มีการทำการรีวิวให้ดูตั้งแต่ตอนที่เราเก็บรายละเอียดมาแล้วแต่ต้นน่ะนะคะ ว่าไม่มีร่องรอยในเรื่องของการชนแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะมีการเรียบเรียงให้ดูนะคะ ในรีวิวที่มาที่ไปของรถฉบับเต็มอีกทีหนึ่งนะคะก็ในส่วนของช่วงล่างนะคะ ช่วงล่างก็คือตรงนี้จะเป็นล้ออลลอย ซึ่งเราทำสีมาให้ใหม่นะคะ จะเป็นล้ออลลอยที่ตรงรุ่นตรงปีเขาเลยนะคะ นี่ล้ออลลอยแบบนี้ก็คือได้ได้ในเรื่องของความคลาสสิก แล้วก็มีความคงทนแข็งแรงเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ แล้วก็ยางอันนี้คือระเบิดให้ใหม่ด้วยนะคะ เป็นยางสัปดาห์ที่ สี่สิบเก้า นะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ก็คือเหมือนได้แม็กใหม่ยางใหม่แล้วนะคะ ก็คือสวยงามลงตัวนะคะ แล้วก็แม็กยางสีนี้ก็คือเป็นตรงรุ่นตรงปีเขานะคะ ก็ทำให้ได้เรื่องของสเปคความกลมกลืนสวยงามเป็นอย่างยิ่งเลยในส่วนของด้านหน้านะคะ
ก็จะเป็นค่ะ
มีไฟตัดหมอกนะคะ เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ รูปทรงข้าวหลามตัดอย่างเลยนะคะ ตัวสีนี้นะคะ อันนี้คือช่วงเวลาที่เราถ่ายทำเนี่ยก็อยู่ประมาณสักห้าโมงครึ่งนะคะนะแสงก็จะเริ่มไม่มีแล้วนะคะ ก็เป็นยามเวลาโพเพนะคะ สีก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ ก็คือจะออกสีบอลทองบอลทองแชมเปญนะคะ แต่สีในการจดทะเบียนเราก็เรียกว่าเป็นสีเทาค่ะ รุ่นปีศูนย์เจ็ดนี้คันนี้จะยังเป็นไฟเลี้ยวที่เป็นไฟสั้นอยู่นะคะ ยังไม่ได้เป็นไฟยาวนะคะ ในส่วนของภายในด้านนี้บ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลายไม้นะคะ ลายไม้ของเขาก็คือจะเป็นสี อ่อนๆนิดนึงนะคะแบบนี้ค่ะนี่ภายในห้องโดยสารนะคะ สะอาดเอี่ยมนะคะ โอเค แอร์เย็นเพลงฟังได้ค่ะนะ แล้วก็พวกจอต่างๆนี้ก็สามารถใช้งานได้เป็นปกติกระจกไฟฟ้านะคะ
ค่ะ
ทั้งระบบนะคะอ่าแล้วก็ให้ดูนะคะในส่วนของเลขไมล์ค่ะ เลขไมล์ก็จะผ่านการใช้งานมาอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันสามร้อย หกร้อยสามสิบสี่ กิโลเมตรนะคะ ก็ถือว่าเป็นการใช้งานที่จะค่อนข้างน้อยนะคะ ก็ต้องบอกก่อนว่าคือเดิมท่านเจ้าของนะคะ ก็ช่วงหลังๆก็คือจะเป็นสายจอดแล้วนะคะ เพราะว่า เจ้าของเดิมก็อายุอานามเจ็ดสิบกว่าแล้วนะคะ ก็ แทบจะขับไม่ไหวแล้วค่ะ แล้วก็ด้วยความที่ว่าเป็นเกียร์ธรรมดาด้วยนะคะ พอเวลาเริ่มสูงวัยเข้ามันก็จะเริ่ม ไม่ค่อยตอบโจทย์ในการใช้งานแล้วนะคะนี้นะคะเราได้ทำการติดตั้งฟิล์มมาให้ใหม่นะคะ รอบคันเลยนะคะ ฟิล์มที่เราเลือกมันก็จะออกประหลอดประหลอดนิดนึงนะคะ เพื่อเลือกสีให้เข้ากับเฉดสีของรถนะคะ มันก็จะทำให้รถเนี่ยคือมีความใหม่ขึ้นนะคะ มีความเงางามขึ้นด้วย ถ้าเราเลือกสีฟิล์มที่มัน match กันนะคะ ดูในส่วนของ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังของรถค่ะ โอเค นี่ค่ะ อันนี้เราถ่ายจากด้านหลังนะคะ ก็จะเห็นเป็นมุมมองอีกมิติหนึ่งนะคะ ซึ่ง ภายในห้องโดยสารเนี่ยจะมีความกว้างขวางมากๆเลยนะคะ อืมค่ะ เป็น รถ พี พี วี เจ็ดที่นั่งนะคะ เหมาะอย่างยิ่งนะคะสำหรับการใช้งานแบบครอบครัวนะคะ แล้วก็ตรงห้องสัมภาระด้านท้ายเนี่ยก็สามารถที่จะวางพวกกระเป๋าเดินทาง หรือว่าสัมภาระต่างๆ อะไรได้อย่างมากมายเลยนะคะ มีความกว้างเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ อันนี้ให้ชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะคะ คันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์เดิมๆนะคะ เป็นเครื่องยนต์ i-Tech วี ซี เอส Turbo อินเตอร์คูลเลอร์นะคะ มีจมูกทางด้านบนแล้วนะคะ แล้วก็ห้องเครื่องนี้นะคะ ก็ได้ทำการ service ต่างๆ มาครบถ้วนแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมีในเรื่องของรายละเอียดตอนที่เราเก็บงานมาให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ในที่เป็นคลิปรีวิวที่มาที่ไปของรถฉบับสมบูรณ์นะคะ อันนี้ก็จะให้ดูแบบคร่าวๆแบบรวดเร็วนะคะ ก็คือน็อตไม่มีขยับนะคะ สักตัวเดียวเนาะแล้วก็เพจเดิมซอกเดิมอะไรต่างๆ ทุกสิ่งอย่างเลย แล้วก็ห้องเครื่องนี้นะคะ เราก็ได้ทำการเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ครบทุกจุดทั้งระบบแล้วนะคะท่านท่านเจ้าของใหม่เนี่ยก็สามารถที่จะค่อยไปเปลี่ยนถ่ายอีกทีหนึ่งตอนที่รถเนี่ยได้ระยะ เจ็ดถึงแปดพัน โลได้เลยนะคะ ก็คือสภาพพร้อมใช้ค่ะ ก็คือออกรถไปแล้วก็คือใช้ไปได้เลยรอเช็คระยะตามที่ครบกำหนดเท่านั้นเอง ก็สำหรับคันนี้นะคะ เรามาในราคาจำหน่ายนะคะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับลูกค้าซื้อสดค่ะ ซื้อสดโอนฟรีนะคะ ส่วนในเรื่องของการส่งรถก็ว่ากันด้วยระยะทางค่ะ อันนี้คือสามารถที่จะพูดจาพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็รถคันนี้เป็นรถที่เอ่อเป็นทะเบียนบ้านกรุงเทพนะคะ ก็คือใช้งาน ทุกที่ได้เลยไฟแนนซ์นะคะ
เรื่องของการจัด
ก็คือการจัดไฟแนนซ์คันนี้ก็จะผ่อนเดือนละประมาณ หกพัน กว่าบาทนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับเครดิตเอกสารทางรายได้ของทางลูกค้าด้วยนะคะ ขึ้นอยู่กับเงินดาวน์ที่ลูกค้าจะต้องใช้ด้วยนะคะ อันนี้เราก็จะขอพูดโดยที่เป็นกว้างๆไว้ก่อนแล้วกันนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจที่จัดแบบไฟแนนซ์ก็คือสามารถที่จะทักมาทางช่องทาง ไลน์ของเรานะคะ หรือว่าโทรเข้ามาพูดคุยก่อนได้นะคะ ก็จะมีการคำนวณให้เป็นแบบเคสรายเคสนะคะ เรื่องของการซื้อสดนะคะ ก็ราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เน็ตก็คือจบกันที่ราคานี้เลยนะคะ ถ้ายังไงสนใจก็คือมาชมรถได้นะคะ ที่เต็นท์จามรรถสวย สามารถเข้ามาชมรถคันนี้แล้วก็ทดลองขับกันได้นะคะ
ค่ะ
อยู่พิกัดอยู่ที่ลำลูกกาคลองสองจังหวัดปทุมธานีนะคะ ชื่อเต็นท์จามรรถสวยนะคะ ก็คือเข้าได้สองทางค่ะ ก็คือจะเป็นฝั่งฟิวเจอร์พาร์ครังสิตก็ได้ จะเป็นถนนเส้นรังสิตนครนายกนะคะ หรือว่าจะเป็นถนนฝั่งลำลูกกาก็ได้ค่ะ ลูกค้า search Google Map นะคะ พิมพ์ค้นหาคำว่าเต็นท์จามรรถสวยก็ จี พี เอส จะนำพามาถูกต้องค่ะ นี่จะเป็นบริเวณทางเข้าของทางบริเวณรอบๆของทางเต็นท์จามรรถสวยนะคะ ยังไงก็โทรมาสอบถามเส้นทางได้นะคะ ติดต่อได้นะคะที่พี่จามรนะคะ เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า สี่ แปด ห้า เจ็ด สาม นะคะ แล้วก็เป็นเบอร์ของจุ๋มค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ห้า ห้า สาม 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 เจ็ด นะคะ ก็มารีวิวแบบเร่งด่วนนะคะ
คะ
คือจุ๋มมารีวิวเองนะคะ เพื่อที่จะ เอฟ ซี จะได้ทราบว่าตอนนี้คือเมื่อหลังจากที่เราเก็บงานเสร็จสมบูรณ์แล้ว คือสภาพเป็นแบบไหนอย่างไรนะคะถ้ายังไงก็มาชมรถมาดูรถจริงกันได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ